ดีค่ะ พบกับบีมนะคะ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้พบกับเราเม็ดดินเผามวลเบานะคะ หรือ Hydroponic Clay ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ แชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์นะคะ แล้วก็แชร์ในกลุ่มหนึ่งแชร์ค่ะ ตัวเกล็ดเล็กอะใช้เหมือนหินได้เลยอะค่ะ แทนหินได้เลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีรักษาความชื้นให้ด้วยเนาะก็คืออย่างหินอะก็แค่เย็นเฉยๆแล้วก็สวยงามแต่ตัวเนี้ยสวยงามแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ตัวเนี้ยตัวท็อปเลยตัวท็อปของเราเลยขายดีมาก ผลิตแทบไม่ทันค่ะ ออเดอร์หนึ่งเลย ไว้คุณทำใช้ได้มาเยอะมาก มีสิทธิ์ลุ้นได้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเลขเลขซ้ำกันนะบีมจะดูตามเวลานะคะว่าใครทายมาก่อนนะ รับไปเลยนะคะ แล้วก็ คนที่ได้นะคะ เดี๋ยว ทักทักลิงก์มาก่อนนะ ลิงก์ที่อยู่บนบนบนโพสต์นะคะ ทักมาหาแอดมินก่อนนะคะ โอ้ย ดินตัวดินตัวดินเผาดินเผามวลเบาของเราเนี่ยค่ะ มีอยู่ สองแบบนะคะ ก็คือแบบกลมนะคะ แล้วก็แบบ เกล็ด โดยที่แบบกลมเนี่ยค่ะ มีอยู่สามขนาด ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ไซส์ S จะเป็นตัวหนึ่ง หนึ่งอ่าสองมิลถึงสามมิลค่ะ ส่วนไซส์ M จะเป็นตั้งแต่ ห้ามิลจนถึงสิบมิลนะคะ แล้วก็ไซส์ L ค่ะ เป็นสิบมิลขึ้นไปค่ะ ตัวนี้ก็ที่บีมใช้อยู่ตัวนี้ค่ะ ก็เป็นไซส์ L นะคะ เวลาบีมใช้ก็ต้นไม้เล็กก็ใช้เม็ดเล็ก
บุญผลา
โอเคค่ะ คุณบุญพลานะคะได้เลยค่ะ นี่เมื่อกี้คุณบุญพลาว่าอดได้บีมก็เลยอ่ะแจกให้อีกรางวัลแล้วก็เป็นคุณบุญพลาจริงๆนะโอ้ทักแชทมาหาไอ้บีเลยค่ะ ยินดีกับคุณบุญพลาด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์เราแล้วก็มาร่วมอุดหนุนสินค้าของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามพบกันใหม่ ในครั้งหน้า รอดูว่าเราจะ ไปเจอกันในเพจของดินเผา แล้วก็เราจะไลฟ์ขายของแบบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ร่วมรับชมร่วมร่วมสนุกกันแล้วก็ ร่วมอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ